โอไฮโอโกไซมัสสวัสดีเช้าวันอังคารค่ะ ทักทายจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ออกไปทำงานนะคะวันนี้ ตอนนี้ที่ญี่ปุ่นก็ประมาณ8โมงเช้าค่ะ วันนี้อากาศอยู่ที่ประมาณ 22 องศานะคะ ที่ญี่ปุ่น อากาศสบายๆเลยค่ะ วันนี้แดดออกนะคะ แดดออกอากาศสบายๆเลยค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ถือว่าโอเคเลยค่ะ วันนี้อากาศ นี่ค่ะ ก็เอาเส้นทางทำงานมาให้ดูเหมือนเดิมนะคะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงค่ะ <laughs> ที่เดิมเวลาเดิมเส้นทางเดิมค่ะ บรรยากาศตอนนี้นะคะ สู้ๆนะคะ วันอังคารค่ะ สู้ๆไปด้วยกันค่ะ ถึงยอดวิวจะน้อยแต่ก็สู้ค่ะ ขอกำลังใจจากทุกคนด้วยนะคะ ใครที่ได้ดูคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ครัวฮารา SrisuwanKuwahara ค่ะ สาวพิจิตรชีวิตต่างแดนนะคะ ช่วยติดตามหน่อยนะคะ มีคนดูมีผู้ติดตามอยู่ประมาณ 37 คนแล้วค่ะ กรุณาช่วยติดตามกันหน่อยนะคะ ค่ะ บรรยากาศข้างทางวันนี้ค่ะ ก็สวยงามมากค่ะ ท้องฟ้าสว่างคาตาค่ะวันนี้ แดดออกนะคะ มีความรู้สึกดีใจมากค่ะ วันนี้แดดออกนะคะที่ญี่ปุ่น อากาศก็ 22 องศาพอดีพอดีนะคะ นี่ค่ะ ก็คิดว่าอาทิตย์หน้าก็คงจะได้เกี่ยวกันแล้วนะคะ ข้าวนี่ค่ะ ทุ่งนานะคะ นี่ค่ะ ทุ่งนานะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ค่ะโอเคนะคะ ใครที่ได้ดูคลิปนี้ก็ขอให้ช่วยติดตามด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ครัวรา SrisuwanKuwahara ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอตัวขับรถก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ